จดหมายบางฉบับไม่ได้ถูกส่งมาจากที่ไกล แต่มันถูกส่งมาจากที่ที่ไม่มีใครควรส่งได้ เพราะชื่อผู้ส่งคือคนที่ถูกฝังไปแล้วใต้ดิน และนี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง ไม่ใช่นิยายสยองขวัญ แต่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายประเทศทั่วโลก เรื่องราวเหล่านี้ทำให้นักวิจัย นักจิตวิทยา และแม้แต่ตำรวจต้องตั้งคำถามเดียวกันว่า ถ้าผู้ส่งตายไป ใครเป็นคนเขียน และใครเป็นคนส่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายบราวน์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ หลังงานศพของชายคนหนึ่งในประเทศอังกฤษ ผ่านไปเกือบครึ่งปี ภรรยาของเขาพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะ กลับเหลือเพียงความเงียบในทุกเช้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงรถไปรษณีย์จอดหน้าบ้าน เหมือนเช้าวันอื่น บุรุษไปรษณีย์วางซองสีขาวเรียบไว้หน้าประตู ไม่มีแม้แต่ลวดลาย ไม่มีสัญลักษณ์พิเศษ แต่สิ่งที่ทำให้เธอยืนนิ่งคือ ลายมือบนซองจดหมาย และชื่อผู้ส่งที่เขียนไว้ชัดเจน มันคือชื่อของสามีที่ถูกฝังไปแล้วหลายเดือน มือของเธอสั่นก่อนจะเปิดซองออก ข้างในมีเพียงข้อความสั้นๆว่า
ผมรู้ว่าคุณจะเข้มแข็งในวันนี้ และผมไม่อยากให้คุณเสียใจในวันที่ผมจากไป
ประโยคนี้ไม่เคยถูกพูดมาก่อนในช่วงที่เขายังมีชีวิต และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ วันนั้นคือวันแรกที่เธอตัดสินใจกลับไปทำงาน หลังจากเก็บตัวอยู่บ้านเป็นเวลานาน ไม่มีใครรู้กำหนดการนี้แม้แต่คนใกล้ตัว ตำรวจเข้าตรวจสอบจดหมายอย่างละเอียด ไม่พบร่องรอยการปลอมแปลง หมึกไม่ใหม่ กระดาษเก่า ไม่มีหลักฐานว่ามีใครเขียนมันขึ้นมาหลังจากวันที่เขาเสียชีวิต ทุกอย่างบ่งชี้ว่าจดหมายฉบับนี้ถูกเขียนเอาไว้นานแล้ว และมันเพียงแค่รอเวลาถูกส่งออกมา ไม่กี่พันกิโลเมตรถัดไปในประเทศสหรัฐอเมริกา ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหันจากภาวะหัวใจล้มเหลว ไม่มีคำสั่งเสีย ไม่มีจดหมายลา1 เดือนหลังงานศพ ครอบครัวของเขาได้รับจดหมาย3ฉบับในวันเดียวกัน เขียนถึงคนละคน เนื้อหาทั้ง3แตกต่างกัน ราวกับว่าเขาตั้งใจเขียนแยกไว้ตั้งแต่แรก จดหมายถึงภรรยามีประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกหนาววาบ
อย่าเปิดกล่องเหล็กหลังบ้านถ้าไม่จำเป็น
เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีกล่องเหล็กฝังอยู่ใต้ต้นไม้หลังบ้านจริงๆ เมื่อขุดขึ้นมา ภายในกล่องคือเงินสดจำนวนมาก เอกสารสำคัญ และรูปถ่ายเก่าๆ ที่ไม่มีใครในบ้านเคยเห็น จดหมายอีกฉบับเขียนถึงลูกชาย กล่าวถึงเรื่องบางอย่างที่ไม่เคยมีใครรู้หรือพูดถึงมาก่อน คำถามที่ไม่มีใครตอบได้คือ ถ้าไม่มีใครรู้ข้อมูลเหล่านี้ แล้วใครเป็นคนเขียนจดหมายเหล่านั้น และถ้าเขาตายไปแล้ว ใครเป็นคนส่งมันออกมา ในประเทศเยอรมนี เรื่องราวยิ่งสะเทือนยิ่งกว่า เด็กชายวัย8 ขวบ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ครอบครัวพยายามไม่พูดถึงเขาอีก เพราะทุกครั้งที่เอ่ยชื่อ มันเหมือนแผลที่ยังไม่หายถูกเปิดซ้ำ จนวันหนึ่ง แม่ของเด็กได้รับซองจดหมายเล็กๆ ลายมือไม่สวย ตัวอักษรเอียง สะกดผิด เหมือนกับตอนที่ลูกชายยังหัดเขียนหนังสือ ข้อความในนั้นเขียนว่า
แม่อย่าร้องไห้นะ ผมไม่ได้อยู่คนเดียว ที่นี่มีเพื่อนอีกเยอะแยะเลย
ไม่มีใครในบ้านกล้าอ่านจดหมายฉบับนี้ซ้ำ และไม่มีใครเก็บมันไว้ในบ้านอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่เห็นมันให้ความรู้สึกเหมือนเด็กคนนั้นยังไม่ไปไหน นักจิตวิทยาเรียกประสบการณ์ลักษณะนี้ว่า after death communication หรือการรับรู้การติดต่อจากผู้เสียชีวิต ซึ่งอาจมาในรูปแบบของความฝัน เสียง ความรู้สึก หรือข้อความ โดยเฉพาะในช่วงที่ผู้สูญเสียอยู่ในภาวะโศกเศร้า สมองจะเปิดรับสิ่งเหล่านี้มากกว่าปกติ แต่สิ่งที่ทำให้หลายกรณีอธิบายยาก คือมีหลักฐานทางกายภาพจริง ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย วัตถุ หรือข้อมูลที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ความเชื่อโบราณในยุโรปและเอเชียกล่าวว่า ตัวอักษรคือหนึ่งในวิธีที่วิญญาณใช้สื่อสาร เพราะมันไม่ต้องใช้ร่างกาย ไม่ต้องปรากฏตัว และสามารถแฝงอยู่ในโลกของคนเป็นได้ โดยไม่ถูกสังเกต เหมือนในประเทศไทยที่เราเล่นผีถ้วยแก้ว บางความเชื่อระบุว่า วิญญาณที่ยังมีความห่วงใย จะเลือกวิธีที่ไม่ทำให้คนเป็นตกใจเกินไป และจดหมายคือวิธีที่เงียบที่สุด ถ้าคนตายไม่ได้หายไป แต่แค่เปลี่ยนวิธีการติดต่อ แล้วจดหมายที่คุณอาจได้รับในอนาคตจะมาจากใคร และเมื่อคุณเห็นชื่อผู้ส่งที่ไม่ควรมีตัวตนอยู่แล้ว คุณจะกล้าเปิดอ่านมันหรือเปล่า จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องลึกลับทั่วโลก ในวันนี้ผมได้นำเรื่องราวของความลึกลับ จดหมายจากคนที่ตายไปแล้ว มานำเสนอให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ